แนะนำการอัดหน้าจอ Nintendo Switch ครับ บันทึกเป็นไฟล์วิดีโอนะ นี่เลยภาพจาก Nintendo Switch มาขึ้นที่หน้าจอคอม ผ่านเครื่องตัวนี้ อันนี้คือเครื่องบันทึกภาพนะ มีหลายยี่ห้อครับ อันนี้ยี่ห้อ AVerMedia อันนี้คือเครื่อง Nintendo Switch ปกติเราเล่นเกมใช่ไหม ก็ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ จากเครื่องไปเข้าทีวีเพื่อเล่น คราวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ แทนที่จะเข้าทีวี มาเข้าเครื่องนี้แทนครับ นี่มันจะมีช่องให้เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ แล้วที่ตัวเครื่องก็เสียบสาย ยู เอส บี ออกมา มาเข้าคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรา ภาพมันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอคอมของเราครับ ผ่านโปรแกรมนี้เลย โปรแกรมแถมมากับตัวเครื่อง Rec Central โฟร์ เราก็สามารถเล่นเกมได้เลยครับ เลือกเกมได้เลยนะ อ่านี่โปเกมอนใช่ไหม Animal Crossing จะเล่นเกมไหนก็เล่นได้เลย จะอัดเกม ก็กดนี่ได้เลย Rex ตรงนี้นะ เอานะ จะอัดแล้วนะ กดอัดไป นี่ครับ เวลารันแล้วนะ ก็เล่นไปได้เลยครับ อัดไป ที่ตัวเครื่องก็จะกระพริบสีแดงไปว่ากำลังอัดอยู่ เราก็เล่นไปเลยได้เลยครับ เล่นเกมไป ถ้าหน้าจอเล็กไม่สะใจก็ขยายได้ นี่ภาพเต็มหน้าจอคอมพิวเตอร์เลย ก็อัดไปได้เรื่อยๆครับ หรือถ้าไม่สะใจอยากจะต่อเข้าจอทีวี จอใหญ่ ระหว่างที่อัดอยู่ ก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อีกช่องนึงครับ อันนี้เป็น out นะ อันนี้ in จาก Nintendo Switch แล้วก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ อีกเส้นหนึ่ง out ออกไปไปเข้าทีวีก็ได้เหมือนกัน นี่ครับ ตรงที่คอมมันก็จะอัดไปนะ เอาละ เดี๋ยวกดออก home ไปก่อนแล้วกันนะ กด home ไปก่อน บันทึก เรียบร้อยครับ ตอนนี้บันทึกเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ไฟล์มันก็อยู่ตรงนี้ ลองเพลย์ดู มาแล้วที่เราอัดไว้ นี่ไง ประมาณนี้ครับ